วัสดีครับ จากร้านบายพาสเบาะนะครับผม คันนี้เป็น Isuzu นะครับผม TFR ลูกค้าเปลี่ยนเบาะคู่หน้า HONDA STREAM นะครับ ยอดนิยมเลยรุ่นนี้ใส่ Isuzu กันเยอะนะครับ เบาะผ้าสภาพสวยเลย ซักทำความสะอาดเรียบร้อยครับ เบาะนั่งกระชับตัว ฟังก์ชันการใช้งานเลื่อนหน้าถอยหลังครับ ปรับเอนนอน เอนนอนได้เยอะนะครับ อ่าอันนี้เอนนอน อันนี้ยกนะครับ ยกสูง ยกได้เยอะนะครับผม ยกลง มีเท้าแขนด้านข้างครับ มีเท้าแขนตรงนี้พับเก็บได้ เบาะนั่งกระชับเลย ปีกสูง เดี๋ยวดูด้านซ้ายนะครับ นี่ด้านซ้ายด้านคนนั่งนะครับผม เดินหน้าถอยหลัง แล้วก็ปรับเอนนอน นอนได้ราบเลยนะครับ อ่าราบลงไปเลย แล้วก็พับได้เยอะนะครับ ขึ้นลงแคบได้นะครับผม การแปลงขาติดตั้งก็คือต่อเหล็กจากเบาะไปหารูเดิมของรถครับ ไม่ได้เจาะรถเสียหายนะครับ ใช้เหล็กให้หนารับประกันดูแลให้หลังการติดตั้ง ยังไงฝากเพจร้านด้วยนะครับบายพาสเบาะชลบุรี ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม แปด ห้า ห้า ขอบคุณครับ